ส่องกล้องดึงหน้าพร้อมกับส่องกล้องยกคิ้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้เลยนะคะ ว่าร่องแก้มค่อนข้างชัดมาก มันไม่สดใส เวลาที่ชอบแบบแต่งหน้าตาเนี่ยมันตกลงมามันย้อยลงมาแล้วมันทำให้เราเหมือนดูง่วงดูพักผ่อนไม่เพียงพอ
ก็เลยเลือกหัตถการเป็นการส่องกล้องยกคิ้วนะครับทำให้ระดับคิ้วเนี่ยขึ้นไปอยู่ในระดับที่สวยงามมากขึ้นนะครับก็จะได้ทำให้หนังเกินหายไปชั้นตาก็จะกลับมาคมแล้วก็สวยเหมือนเดิมส่วนบริเวณหน้าส่วนกลางแล้วก็หน้าส่วนล่างเนี่ยเป็นวิธีการส่องกล้องดึงหน้ากันนะครับเนื่องจากว่าเราไม่จำเป็นจะต้องตัดหนังทิ้งเลยก็เลยเลือกเป็นวิธีส่องกล้องแผลทั้งหมดเนี่ยจะซ่อนอยู่ในผมหมดเลยหลังจากหายเนี่ยแทบจะดูไม่ออกเลย
Oh my god เข้าที่มากขึ้น คือตอน 2 อาทิตย์แรกอะก็คือเข้าที่ดีแล้วนะคะทุกคนค่ะ แล้วแต่วันนี้ก็คือเข้าที่มากขึ้นเกือบจะ 100% แล้ว ตอนนี้1 เดือนแล้วก็คือร่องแก้มตรงนี้หายไป ก็คือมันได้ทั้งคิ้วด้วยหน้าผากด้วย แล้วก็ตรงตานะคะ มันทำให้ขึ้นไป ซึ่งมันจะทำให้โชว์ชั้นตาที่มันมีอยู่แล้ว ที่มันโดนไขมันปกอยู่อะค่ะทำให้มันแบบขึ้นมาชัดเจนขึ้น แต่งหน้าง่ายขึ้นมากๆ คือไม่ต้องใช้สติกเกอร์ติดตรงตาแล้วนะคะ ตามันสดใสแล้วมันดูดีขึ้น มันซ่อนอยู่ตามไรผมของเราค่ะเพื่อนๆค่ะ ซึ่งมันไม่เห็นอีกนั่นแหละ ต่อให้ลื้อไปเงี้ยมันก็ไม่เห็น มันหายไปแล้วอะบวมน้อยด้วยแล้วก็หายเร็ว ให้10 เต็ม 10เลยค่ะ ไม่ต้องคิดเลย
นี่นะครับก็คือความสดใสและผิวที่ยกกระชับจากหัตถการส่องกล้องนะครับ